อืมเขาไม่เล่นการเมืองครับแค่ถ่ายรูปคู่กับท่านรองนายกอืม ถ่ายรูปคู่กับพี่ชายเพราะเขาเป็นญาติกันเป็นพี่เป็นน้องกัน ไม่เล่นการเมืองนะครับไปไหนมาไหนนั่งฮอกระทรวงเกษตร นะครับไม่เล่นการเมืองครับไปไหนมาไหนก็จะเห็นก็เดินคู่กันเลยบางคนก็ไปดูในตอตอแบบนะเปิดเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เหมือนมีเจ้าพ่อสองคน นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยก็ว่ากันไปครับ ท่านบอกท่านไม่เล่นการเมืองครับ แต่ถ้าเราไปดูในข่าวก็ท่านก็ยืนคู่กับ ท่านรองนายกตลอดไม่เล่นการเมืองแค่ถ่ายภาพคู่กัน และก็ได้รับงานกระทรวงเกษตรหลายสัญญาเป็นลักษณะเฉพาะเจาะจงไม่ต้องประมูลงานพูดง่ายเจาะจงไม่ต้องประมูลงาน นะครับพรุ่งนี้ก็ ที่ช่องสาม รักชนกสสไอก็ไปออกรายการของของอ่าคุณสรยุทธ์ นะครับเห็นได้ข่าวว่าเตรียมเอกสารนั่น นะเตรียมหลักฐานไปนั่นในการแฉของแฉฮีโร่อินฟูคนดังนะ ได้ข่าวมาก็เตรียมหลักฐานไปแน่นเลย หลักฐานไปแน่นนะหลักฐานเกี่ยวกับเรื่อง ทุกอย่าง จัดซื้อจัดจ้างสัญญาต่างๆนะครับพอบ้าง อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับฮีโร่คนดังเนี่ยเตรียมไปพร้อมเลย นะครับฮีโร่ไม่ต้องกลัวการตรวจสอบเพราะว่าท่านเป็นบุคคลสาธารณะ นะไม่ต้องไปตกอกตกใจใครก็จะตรวจสอบไม่ว่าใครจะตรวจสอบก็ ทำไมพี่ต้องมาตรวจสอบผมทำไมพี่ต้องมาเล่นผมคนเดียวอืมนะครับนะ นะครับอย่าไปถามก็ว่าทำไมเขามาเล่นเราก็นะเพราะเราเป็นบุคคลสาธารณะ แล้วเราก็ไปรับงานกระทรวงเกษตรตั้งหลายสัญญา นะครับนะแล้วก็ตัวเรากับพี่ชายเราที่เป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีก็มักจะพูดว่า นะครับนะเราเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นพี่เป็นน้องกันสนิทกันน้องรัก นะครับเขาก็เลยอยากจะตรวจสอบว่า ใช้เส้นสายบารมีในการรับงานแบบเฉพาะเจาะจง นะครับในแต่ละสัญญาที่ไม่เกินห้าแสนไหมเพราะเงินพวกนั้นเป็นเงินภาษีของประชาชน นะครับพรุ่งนี้คิดว่า รักชนกน่ะ น่าจะตีแผ่เกี่ยวกับเรื่องระบบการจัดซื้อจัดจ้างว่ามีการใช้เส้นสายวิ่งเต้นหรือไม่อย่างไรใช้ อะไรต่างๆนะครับเข้าใจนะพรุ่งนี้ก็คงเรื่องนี้ก็เรื่องใหญ่เรื่องการใช้ฮอของกระทรวงเกษตร นะครับเจ้าหน้าที่เอาเฮลิคอปเตอร์ไปใช้ส่วนตัวหรืออะไรยังไงแล้วก็ฮีโร่ ไปใช้เฮลิคอปเตอร์ได้อย่างไร ประเด็นเข้าไปในที่หวงห้ามกฎอัยการศึก นะครับเข้าไปได้อย่างไรมีมีหลายประเด็น นะครับมีหลายประเด็นอืมนะครับทนายพูดดีมากขอบคุณครับ นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ นะครับรักชนกก็จะมาเปิดโปงเกี่ยวกับอินฟูฮีโร่ นะครับจะเป็นฮีโร่จริงหรือเป็นฮีโร่ฮีโร่ไมฟินก็พรุ่งนี้ก็จะรู้นะครับ ก็คงจะรายการคุณสรยุทธ์คงแตก นะครับที่มีข่าวเขาลงสสเขตบางบอนแข่งกับรักชนกไม่เป็นจิตความจริงนะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยอืมอ่า เออนะครับ นะครับไม่อยากดูพี่เดในแอปฟ้าเลยมันมีแต่โฆษณาเงินกู้เถื่อนเลอะ โฆษณาเงินกู้เถื่อนนะแหม ไอ้พวกนี้ไม่ไหวนะ ฝากแอปฟ้าด้วยนะครับโฆษณา เอ่อเงินกู้เถื่อนเนี่ยทำไมเข้ามาในเพจกูเยอะจังวะเอ่อนะครับ นะครับเข้าใจนะพรุ่งนี้นะเขาจะจะมาพูดเรื่องนี้หนึ่งเรื่อง ทำไมกองทัพ ไม่ปกป้องประเทศเองทำไมต้องให้อินฟูสองทำไมอินฟูนี้ใช้วิธีการ นะครับเอ่อเปิดซาวผีสามกองทัพ ไม่มีความรู้ความสามารถเลยนะครับในการป้องกันประเทศกองทัพไม่มีปัญญาที่จะเอาเงินมาดูแลทหารหรือไงต้องมารับบริจาคนะครับเยอะแยะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอินฟูกับ ผู้กองธรรมนัสมีความสัมพันธ์กันอย่างไรใช้เส้นสายอะไรหรือเปล่านะครับนะครับก็ต้องไปดูนะนอกนั้นก็เป็นเรื่องการเปิดมูลนิธิ นะครับทำไมไม่มีชื่อตัวเองเป็นชื่อบุคคลอื่น นะครับมีอะไรแอบแฝงไหมเงินทองอะไรไปไหนหน่อยนะครับจดทะเบียนถูกต้องไหมหรืออะไรต่างก็คงจะหลายประเด็น นะครับพี่น้องครับก็ดูกันนะครับว่านะครับจะเป็นยังไงคนก็อยากรู้นะฮะ เพราะว่าสสพรรคประชาชนเนี่ยเป็นสสพรรคเดียวที่ตรวจสอบสแกมเมอร์ นะครับเออเป็นสสพรรคเดียวที่ตรวจสอบเรื่องการสแกมเมอร์พรรคอื่นไม่ตรวจสอบนะ พรรคอื่นก็นั่งเฉยๆนะครับ นะครับ นะครับท่านนายกก็ยัง เอ่อยังทำงานไม่ทันใจประชาชนนะจะบอกว่าท่านไม่ทำงานเดี๋ยวท่านก็โกรธผมอีกเอาเป็นว่าท่านทำงานแต่ยังไม่ทันใจประชาชนประชาชนใจร้อน นะครับนะนะครับใจร้อนประชาชนใจร้อนแต่ท่านนายก ทำงานไม่ทันใจประชาชน นะครับไม่อยากจะว่าท่านแรงนะเอาเป็นว่าท่านเนี่ยตั้งใจทำงานแต่ทำงานยังไม่ทันใจประชาชน นะครับ ประชาชนคาดหวังว่า ท่านอนุทินมาเป็นนายกแล้วโอ้โหปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บยิ่งกว่าฮิตาชิแต่ปรากฏดูช้าจัง นะครับนะเอ่อนะครับนะเนี่ยบางคนบอกเอ่อนักข่าวถามท่านนายกเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์ดูท่านไม่ค่อยอยากตอบอืมนะครับอืม นะครับดูว่าท่านไม่ค่อยอยากตอบนะครับประชาชนคิดไปอย่างนั้น นะครับนะทั้งญี่ปุ่นทั้งอะไรเกาหลีทั้งเวียดนามอเมริกานะครับอังกฤษเขาก็เป็นไงยึดทรงยึดทรัพย์อะไรกันแล้วอืมเกาหลงเกาหลีก็ นะนะครับก็นี้ก็เหลือแต่ประเทศไทยก็ฝากท่านนายกทำงานให้เร็วหน่อย นะครับอยากจะบางหลายๆคนบอกอยากจะพูดจาให้สุภาพท่านนายกทิ้งช่วยถ่ายน้ำมันเครื่องหน่อย นะครับถ่ายน้ำมันเครื่องหน่อยนะครับเสื้ออาจารย์สวยจังเสื้อทนายคลายทุกข์ใครอยากได้ก็ โทรไปสั่งซื้อที่สำนักงานนะไม่ต้องโทรหาผมนะผมไม่คุยด้วยนะ นะครับโทรไปที่สำนักงานซื้อเสื้อนะแต่โทรมาปรึกษาโทรได้ นะครับนะก็ อืม นะครับเนี่ยเรื่องราวก็จะประมาณนี้ นะครับเรื่องราวจะมาประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้ก็ประชาชนก็อยากจะให้ท่านนายกเนี่ยเร่งปราบยึดทรัพย์ ข้อมูลก็มีอยู่แล้วจากอเมริกาก็มีจากอังกฤษก็มีเกาหลีก็มีญี่ปุ่นก็มีจีนก็มีนะครับเวียดนามก็มีทุกประเทศ เขามีข้อมูลแล้วเขาก็จัดการกับพวกสแกมเมอร์แล้วเหลือแต่ประเทศไทย บางคนถามท่านนายกกลัวอะไรครับ เอ่อกลัวซัดทอดถึงนายกหรือเปล่า หรือว่ากลัวว่า คนที่ท่านแต่งตั้งมาจะกลายเป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์หรือไงครับ นะหรือท่านนายกขาดเขาไม่ได้ครับ นะบางคนก็บอกท่านนายกขาดจุดๆๆไม่ได้บางคนก็นะบะหมี่ขาดจุดๆๆไม่ได้อะไรต่างๆนะฮะ คนก็เลยสงสัยว่าท่านนายกไม่กล้าปราบสแกมเมอร์เพราะ นะครับเพราะเป็นลูกน้องท่านหรือเปล่าบางคนนะเขาไปคิดอย่างนั้น ท่านนายกอย่าปล่อยให้ประชาชนคิดเองบางคนบอกท่านนายกขาดเขาไม่ได้เพราะถ้าขาดไปแล้ว พรรคร่วมรัฐบาลไม่มีนะครับแล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านนายกก็ต้องรีบ นะครับนะประชาชนก็พยายามเปิดตัวเปิดโปงไอ้คนนั้นไอ้คนนี้บริษัทนั้นแต่นี้ก็ไปไงท่านนายกก็ต้องไปดูแล นะครับนักการเมืองสมัยนี้พอเปิดโปงเกี่ยวสแกมเมอร์ฟ้องอืมจะปิดปากประชาชนฟ้องไกลๆภาคเหนือภาคใต้บ้างอืม พรุ่งนี้คอยดูเถอะ ไอ โอ จะเข้ามาอ่าป่วนแน่นอนนะครับก็ดูนะครับว่าลักษณกออกรายการคุณสรยุทธ์ ไอ โอ จะป่วนไหมนะครับพรุ่งนี้ดูน้องลักษณกนะผมเชียร์เต็มที่นะน้องไอนะ นะครับผมเชียร์เต็มที่ผมว่าคนเชียร์ส้มนะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านอินฟูฮีโร่นะท่าน เอฟ ซี เยอะนะผมว่าเป็นสิบล้านนะท่านอินฟูเนี่ย เอฟ ซี ท่านเยอะแล้วเวลาพูดเนี่ยสมัยก่อนท่านเป็นคนพูดกลางๆ สไตล์นักเลงอ่ะ ผมไม่รู้ติดนิสัยใครมาหรือเปล่านะ นะติดนิสัยญาติผู้ใหญ่อะไรหรือเปล่านะครับญาติพี่น้องแกเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแกเป็นสไตล์แบบกลางๆโวยวายนักเลงอ่ะมีอะไรไหม มาเจอผมเลยที่รายการโหนกระแสอะไรก็ว่าไปสไตล์ว่าไงเจอหน้ากันเลยมีอะไรหรือเปล่าอะไรต่างแกสไตล์แบบ สไตล์นักเลงอ่ะ นะครับอืมอาจจะเป็นพี่ชายแกบุคลิกคล้ายๆนักเลงหรือเปล่า แล้วพี่ชายแกใหญ่โตด้วยไงเป็นถึงรัฐมนตรี นะครับบารมีของพี่ชายแกอาจจะคับแก้วอืมใครเกินเอ่อเคยลินคอนยัก แต่ช่วงหลังๆนี่ความกลางแกลดลง สมัยก่อนเนี่ยใครแบบแซะปุ๊บเนี่ยแขวนเลยเอาเอาเลยแคปมาแขวนด่าเลย นะให้ เอฟ ซี ด่าเลยเอาทัวร์ไปลงมั่งหนักเข้ามาสวอังคณาทะเลาะกับท่านท่านสวนกลับมาแป๊บเดียวไปไง โอ้ยมีคนไปข่มขู่พ่อแม่อะไรต่างๆครอบครัวของสวอังคณาเขาไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว แจ้งความดำเนินคดีกับทั้งสื่อทั้งอะไรต่างๆที่ไปข่มขู่ครับนะครับมาบุกเอ่อบุกเข้าไปในเพจเขาบ้างอะไรบ้าง นะครับตอนหลังนี่ท่านถึงบอกนะใครที่เป็น เอฟ ซี ของฮีโร่นะครับ อย่าใช้ความรุนแรงถ้ารักฮีโร่ อย่าใช้ความรุนแรงนะครับตอนนี้ท่านก็ทัวร์ลงนะ คนก็มองว่าท่านเป็นคนกลางนะ ถ้าท่านปรับลงหน่อยนะท่านอย่ากลางนะท่านจะดีมากน่ารักนะ นะครับนะนะฮะตอนนี้ท่านก็รู้สึกท้อใจนะครับ ทำดีไม่ได้ดี มีแต่คนใส่ร้าย เออใครๆก็รังแกน้องนะครับอืมนะครับท่านตอนนี้ท่านก็ดูแบบน่าเศร้าอืมพูดจาก็ไม่ได้กลางเหมือนเดิมแล้วตอนนี้พูดจาอ่อนน้อมเสียงเบาเลยครับ จะตรวจสอบผมก็ยอมได้ครับแรกๆจะมาตรวจสอบผมทำไม นะผมเป็นประชาชนนักการเมืองยังมารังแกผมแต่นักการเมืองจะมาตรวจสอบประชาชนได้ยังไงทำไมไม่ไปตรวจสอบอย่างอื่นนะนะไปโน่นเนี่ยเสียงเสริมมันแบบเสียงสูงอ่ะ คือคนแบบ ใหญ่โตอ่ะอืมคนใหญ่คนโตแนวนั้นอ่ะเออพี่เดี๋ยวผมจะฟ้องพี่ชายผมนะ นะครับไปไหนมาไหนนั่งฮอเลยนะครับ บางคนก็บอกเขาใส่เสื้อเกราะถือปืนอะไรต่างๆนะโอ้โหเขาไม่ธรรมดา นะครับนะก็คน คนใหญ่อะ อืมนะสถานที่เขาห้ามก็เข้าไปได้ยังไงก็ไม่รู้ นะไม่ธรรมดาอืมทนายเดย์ไม่เคยขึ้นครับอืมนะครับ ใครไปไหน ไปเรียกร้องให้ อ่าอ่าเรียกร้องให้คนไทยบ้างสิไปเรียกร้องอะไรให้เขมรล่ะนะครับแกเป็นคนที่แบบถ้าใครมาแซะมาเห็นต่างแกไม่ได้หรอกของจะขึ้น คือคนมันใหญ่อืม นะครับตอนนี้แกก็เบาแล้วเสียงเสริงเริ่มเบาแล้วโอ้ท้อแท้ถูกตรวจสอบเยอะเหลือเกิน